พี่น้องมาเบิ่งสาใหญ่ สาใหญ่ที่ที่ขุด ให้เขาเอาดินไป พวกบริษัทเขามาเอาดินไปถมที เขาก็ได้สา ได้น้ำ พอได้ปลูกของปลูกหยัง ถ้าเขามีสาแล้ว น้ำเขาก็สะดวกสบาย ใส่ระบบน้ำ ไดห้อยโค้ง สามนิ้วสองนิ้ว ได้สบาย ปล่อยน้ำหยดหรือว่าปล่อย สปริงเกอร์หลายๆหัว แต่น้ำมันก็มีประโยชน์กว่าน้ำซัมเมอร์พี่น้อง เขาไม่ได้เสียจักบาทหรอก เขามาเอาดินไป เฮ็ดแบบนี้ดีพี่น้อง บาดในยามเขาจะปลูกข้าวโพดปลูกหยังในนาเขา ปลูกของ ปลูกบักอื้อ มันสะดวกสบาย เขาสิใส่สิหยังก็ได้ น้ำซัมเมอร์มันก็บ่ดีเด้ บางหม่องก็เข้ม บางหม่องก็บ่มีน้ำเลย เฮ็ดแบบนี้ชั่วกว่า บ่มีความเสี่ยงเกิดขึ้น ปูปลาหน้าน้ำเขาก็ได้กิน มันบกบกไปแน่เขาก็ได้กิน อันนี้ความกว้างก็ ประมาณ ไร่หนึ่งนี่ละ แล้วก็ความลึกก็ประมาณ สามสี่เมตรสี่เมตร พี่น้อง ถ้าผู้ใดที่ปลูกของแบบจริงๆจังๆ เขาก็ต้อง เตรียมการ ให้มันดี อย่าไปหวังลมๆแรงๆครับ ฟ้ากับฝนบ่ได้เลย นี่เขาปลูกได้เบิดปี ยามแล้งเขาก็ปลูกได้ แล้วก็ขุดดินไปโลด ดีกว่าพวกที่ไปหลอกหน้าเลย พวกไปหลอกหน้าบ่ผ่านน่ะละรูปเลยล่ะคู่มือนี่ รถแมคโครก็ลงบ่ได้ รถเกี่ยวเข่าก็ลงบ่ได้รถไถนาก็ลงบ่ได้ ผิดพลาดแล้วล่ะเสียฝุ่นเสียปุ๋ยไป <coughs> อันนี้ให้หน้าเขาก็มี ปลูกของ ก็จะมาสร้างบ้านสร้างเฮือนอยู่นี่ มันต้องมีการวางแผนพี่น้อง น้ำ พร้อมไฟฟ้าพร้อม ฝุ่นปุ๋ย น้ำสานี่มันมีประโยชน์กว่าน้ำซัมเมอร์น้ำบาดาลหลายเลยพี่น้อง เพราะว่ามันมีธาตุอาหาร สะสมไป น้ำซัมเมอร์นี่ ที่ละลามาเดือนมีนาเมษานี่ก็ อยากเข้มๆอยากนัวๆอะไรเนี่ย บางหม่อง บางหม่องก็เบิดเลย ผมมีหอดน้ำสิอาบพุ่นละ ฉะนั้นพี่น้องผู้ใด ที่เฮ็ด ปลูก บักอื้อปลูก ข้าวโพด ปลูกผักอื่นๆ หารถมาจกให้เขาเอาดินไปถมที ให้เขาฟรีน่ะคนคนเขาก็ให้ค่าดินอยู่หรอก มืดพี่น้องเขาต้องเฮ็ดจังซี่ ครับขอบคุณพี่น้อง ผมให้ความรู้กับพี่น้อง ผู้ใดที่เป็น เกษตรจริงจัง อย่างกีฬาเขาก็เลย สา เลี้ยงปลา ได้อาบน้ำ ปลูกของปลูกผัก เย็นสบาย ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่ง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่น้อง จากเกษตรมือใหม่ หัวใจพัฒนาครับ